เห็นในคลิปเราบางคลิปก็โหจะมีอาหารอีสานเปิบพิสดารอะไรต่างๆหลายคนเป็นห่วงว่าเป็นอะไรบ้างไหมพี่เวลากินแต่ละอย่างเนี่ย
ไม่เราต้องมีวิธีดูแลตัวเอง
เออ
เราก็ต้องดูแลตัวเองว่าควรจะเราถ่ายแบบไหนเราเป็นสต็อกแบบไหนเรากินแบบไหนคือเรารู้อะว่ายังไงแต่สิ่งที่เราได้ก็คือว่า
เออ อืม
เราได้เผยแพร่อาหารอีสานให้คนทั่วโลกได้รู้จักบางคนบินมาจาก
เออ อืม
หาดใหญ่มาที่ร้านครัวสแต็กแดกตับพี่อะ
อืม เออ
บินมากินซอยจุกินอาหารอีสานลาบเทาลาบ
เออ
ไข่ผำอย่างเงี้ยก็บินกลับตอนเย็นบางคนมาจากเชียงใหม่ที่ร้านเนี่ยคนอยากมาพิสูจน์มากินก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยคือหมายถึงว่าเราก็ได้ส่งเสริมอาชีพคนอื่นด้วยให้คนได้เอาวัตถุดิบอีสานมาขายด้วยจริงๆแล้วการกินอะไรต่างๆนี่ถ้าเรากินแบบพอดี
อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม อืม
กินแบบ พอดีมันก็จะ พอดีแต่ถ้าเรากินแบบว่า
เออ
ไม่ใช่ว่าสิ่งมันก็ต้องมีเทคนิคต่างๆในการทำ
อืม อืมอืม
มันอาจจะบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเคยกินอะไรแปลกสุดพี่ที่แบบคนแบบเป็นกระแสสุดแล้วคนพูดถึงเยอะสุดว่ากินได้ไงพี่อีทกินทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ คอนเทนต์ของพี่เดี๋ยวนี้มันที่แปลกสุด เมื่อก่อนเคยมี
อืม
ไม่รู้ว่ามันแปลกสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่พี่ก็เป็นปกติไง
อืมอืม อืม
ก็กินพวกต้มงูสิงอะไรต่างๆไม่รู้คนอื่นแปลกหรือเปล่านะ
เออ เออ เออเออ
บ้านพี่เขากินอ่ะ
งูสิงนี่เคยได้ยินว่าเออคนก็กินกัน
เมื่อก่อนยังไงกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะผิดกฎหมายแต่เราก็ถ้ามีอะไรเงี้ยเอามาเขาเรียกว่าสิ่งที่มันผิดกฎหมายเราก็เมื่อก่อนเราไม่ทำ
อืม เออ ไม่ทำ เออ
มันก็จะมีอะไรแหละ YouTube จะสอนเราเอง
ก็ต้องเรียนรู้
อันไหนพลาด YouTube จะสอนคอมเมนต์จะสอนเราเองอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันพี่ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการที่เชิญพี่ๆน้องๆ
อืม อ๋อ อืม
หรือว่าเราไปหาพี่ๆน้องๆตามต่างจังหวัดศิลปินดารา
เออ อ๋อ
ไปดูความสำเร็จของเขาและเอามาถ่ายทอดให้คนไทยแฟนคลับเราได้เห็นอันนี้มากกว่า
อืม เออ แสดงว่าพอเรียนรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ผิดกฎระเบียบอันนี้ไม่เหมาะไม่สมอันนี้แบบไม่ตอบโจทย์เราก็เปลี่ยนคอนเทนต์มาเป็นแนวนี้แล้ว
ถูกคือ ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่ากลัวคอมเมนต์จะมาด่าบางคนไม่กล้าทำคลิปลงเดี๋ยวเขาจะด่าว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวดราม่าคือ
อืม เออ เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวอะไร
แฟนคลับเราจะสอนเราเอง
อืม
จะบอกในคอมเมนต์เองว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็จะรู้อ๋ออันนี้มันไม่ดีนะมันไม่ถูกไม่เหมาะเขาก็จะคอมเมนต์มา
อืม อืม
เราก็จะกลั่นกรองออกมาแต่ละอันอะไรแบบนี้ฮะคือการทำคลิปผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันเลียวที่สุดแล้ว
อืม อืม
มันข้อบังคับมันน้อยกว่าโทรทัศน์จริงๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการข้อบังคับเยอะขึ้น
เออเออ
แต่ก็มองว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพ
อืม
พี่อีทอยากให้ทำครับผม
อืมพี่อีทเองก็หันไปทำเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ใช่พี่มีความสุขมากมีความสุขกับการทำ
อืม อืม
YouTube มากเพราะว่า พี่มองว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเรียวๆแล้วก็เราก็ต้องแข่งกับตัวเอง
อืม
สมัยก่อนเราต้องรอให้ทาง ละครทางหนังทาง
อืม
คนอื่นมาจ้างเราอย่างเดียวแต่ตอนเนี้ยพอเราทำ
อืมอืม
YouTube พอมันเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาเราได้ทำมาก่อน 3-4 ปี
เออ
พอเรามีช่องมีคนติดตามเยอะๆ เราก็สามารถที่จะ เชิญพี่ๆน้องๆที่เราอยากมาพูดคุยด้วยเชิญมาในรายการเรา
อืม อืม
มันก็กลายเป็น
อืม
หน้าที่มันเปลี่ยนไป
อ่า
เมื่อก่อนเราต้องรองานเดี๋ยวนี้เราเป็นคนที่เชิญคนนั้นคนนี้มาอยู่ในรายการเรา
อ่าฮะ
มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุข
อ่าฮะ
ทั้งเพจทั้ง YouTube ผมมองว่าใครถ้าไม่มีสื่อโซเชียลเป็นของตัวเองตอนนี้เนี่ย
อืม
อนาคตจะคุยกับคนอื่นยากนะผู้ชมนะฝากแฟนๆฝากทุกท่านเลยนะครับอยากให้มีไม่ว่าจะเป็น
เออ เออ
TikTok ไม่ว่าจะเป็นเพจโซเชียลต่างๆ
ค่ะ
อยากให้มีแพลตฟอร์มพวกนี้เข้ามาในชีวิต
เออ
อยากให้มี
สำหรับ30 ปีที่ผ่านมารายได้มันเป็นยังไงบ้างพี่อี๊ดมันดีไหมสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย คนทำเยอะมาก
ที่ดีมากนะ
อืม
ดีมากหมายถึงว่า มันทำให้เราอยู่ได้อะหมายถึงว่ามันงานบันเทิงก็ถ่ายอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่เราก็หันมาปรับปรุงตัวเองให้ทำ YouTube ให้มันตั้งใจทำอาทิตย์หนึ่งเราต้องลงสม่ำเสมอ
อืม อืมอืม อืม อืม
เราต้องลง 3-4 คลิป เราต้องทำให้ได้อะ
เออ
เราทำมา 2-3 ปีอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นมรรคเป็นผลออกดอกออกผลแล้ว
อืม
พี่ว่าอยากให้คนไทยใครก็ได้แต่สีตาสาหรือชาวไร่ชาวนา
อืม
ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ทำช่อง YouTube ขึ้นมาอย่างน้อยคุณก็มีเงินเดือน
อืม
มีรายได้จากยอดวิวที่คุณทำอ่ะ
อืม อืม
ผมมองว่านี่เป็นอีกทางหนึ่งที่ใครก็สามารถทำได้ไงพี่บอกว่าต้นทุนมันไม่มีอะไรเลยก็โทรศัพท์ที่เราใช้แหละ
อืม เออ เออ
อยากให้ทำจริงๆเพราะว่าเราทำมาแล้วเรารู้
เออ อือฮึ
พอเรามีเหมือนกับเรามีสื่อในมือถ้าเราทำอ่ะพี่อยากให้ทุกคนทำ
อืม เออพอพี่อีททำเนี่ยคือเราต้องศึกษาจริงจังไหมพี่ว่าอย่างระบบอะไรเงี้ยอย่างที่พี่อีทบอกว่าต้องลงยังไงกี่อาทิตย์กี่เดือนลงกี่คลิปหรืออะไรเงี้ยต้องศึกษาขนาดไหน
เริ่มจากง่ายๆก็เริ่มจากง่ายๆตัวเราเองเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปพาวงไปเราก็ชอบถ่ายลงถ่ายลงกินอะไรเราก็ชอบถ่ายลงเราก็หาคอนเทนต์ที่มันเหมาะกับตัวเราก่อน
อ่า อืม อืม
พอมันโดนปุ้ง YouTube ติดเราก็เริ่มสงสัยเอ๊ะมันมีรายได้พอมันมีรายได้เสร็จเราก็ต้อง
อ่า
ทำงานให้มันสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าบางคนลงเดือนนึงลงคลิปนึงแล้วอีก 4 เดือนมาลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
มันบอกถึงความรับผิดชอบเราถ้าเราอยากได้เราก็ต้องมุ่งมั่นก่อน
อืมอืม
อย่างพี่เนี่ยพี่ก็ต้องทำจริงจังเมื่อก่อนถ่ายโทรศัพท์เครื่องเดียว
อืม อืม
ปัจจุบันนี้พี่ก็ต้องมีทีมงานมีตากล้องมีตัดต่อมีคนประสานงานมีอะไรมันต้องอย่างนี้ขึ้นมาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากให้ทุกคนจริงๆฮะที่กำลังดูอยู่เนี่ยอยากให้มีสื่อตัวเองในโซเชียล
อ่า อ่าฮะ อืม
สักตรงไหนตรงนึงก็ได้
อืมอืม
เราจะสามารถทำอะไรก็ได้ในอนาคตขายของก็ได้คุยกับคนอื่นต่อรองกับคนอื่น
อ่า เออ
บางคนเนี่ยไปสมัครงานตอนนี้เขาถามแล้วนะ
อืม
มีFacebook มี YouTube มี TikTok ไหมยอดคนตามเยอะไหม
อืม อืมอืม
มันมีผลกับที่ทำงานด้วยไง
เออเออ
ผมว่าอยากให้ทำวันนี้ไม่สายครับเดี๋ยวถ้าไม่ทำนะอีกปี2ปีจะบอกว่าอุ้ยลุงงี้ต้องทำตั้งแต่พี่อีทบอกตอนนั้นน่ะ
เออ
รู้งี้รู้งี้อะไรเงี้ยเริ่มต้นเลย
เออ แล้วไม่เสียดายที่หลัง
ไม่เสียดาย
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ